สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ เช่นเดิมนะครับ เป็น EP นี้เป็น EP 5 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ประกอบนะครับ จนครบจบเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มา recheck นะครับว่าเหลือชุดไหนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ ท่อชุดแอร์อะไรไปครบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ เช็ครั่วนะครับโดยการอัดลมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วนะครับ ดูว่า มีการลด ลงนะครับ ของลมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็พร้อมที่จะ เติมน้ำยานะครับ เข้าระบบนะครับ ทำให้ ระบบของแอร์ใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ ครับก็เริ่มประกอบกรองอากาศนะครับ โดยเปลี่ยนไส้กรองใหม่เป็น กรองเดนโซ่นะครับ แท้นะครับ นี่ครับ ก็เหลือ ปิดนะครับ ชุดสายเกียร์นะครับ มันจะมีสายเกียร์ตรงแป้นหลังมันแตกนะครับ เดี๋ยวต้องไป เอาสายเกียร์มาเปลี่ยนนะครับ ก็เหลือเป็นชุดคานหน้านะครับผม ก็ ประกอบเสร็จนี่เตรียม สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อทำการฝัดก่อนนะครับ ฝัด น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ใส่โพเล่ใส่ผ้าหน้าเครื่องแล้วนะครับ ตอนแรกกะจะสตาร์ทเลยนะครับ รอใส่ครบก่อนนะครับดีกว่า ก็ ทุกจุดอื่นก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือสวม เพลาขับนะครับ ก็เปลี่ยนยางหุ้มใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหุ้มจระบีอัดใหม่นะครับ รัดใหม่ ต้องใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราใส่น้ำมันเกียร์ไปมันก็จะรั่วออกตรง รูที่เรา เพลาเสียบเพลาเข้าไปนะครับ นี่ครับเบิกแบตมาใหม่แล้ว น้ำมัน power เติมไปรอเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม หลังจากที่เราติดเครื่อง ฝัดนะครับ ก็ใส่แล้วก็สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เป็น flushing นะ flushing oil นะครับ แล้วเราก็ถ่ายออกนะครับ สีอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลเข้มไปเลยนะครับ เราก็เติมน้ำมันเครื่องไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เตรียม ตอนนี้เราก็แว็กน้ำยานะครับ แว็กระบบนะครับ เพื่อจะเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องนะครับ จะได้เช็คระบบแอร์ทั้งหมดนะครับ ว่าพร้อมหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ก็สตาร์ทนะครับ แล้วเราก็ เติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับผม เข้าไปในระบบ ก็ไล่เช็คนะครับ สตาร์ทเดินเบาเรื่อยๆนะครับ วอร์มเครื่องไปก่อนนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เป็นเดิมนะครับ มีแค่ทำความสะอาดไปบางส่วนนะครับผม นี่เป็นเจ้าสายเกียร์นะครับ ที่มันแตกนะครับ แล้วก็ไป เอามาเปลี่ยนนะครับ เป็นเส้นใหม่นะครับ แตกลงแป้นนะครับ ที่จะเห็นด้านหลังทางขวามือนะครับ อันนี้ เราใส่เกือบเสร็จแล้ว ฝนลงเต็มที่เลย ก็เลยยัง ใส่ไม่เสร็จนะครับ ต้องเอารถไป ขึ้นหอยแล้วก็ถอดพักกลางเพื่อจะ ปิดตัวอุด สายเกียร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยึดสายเกียร์ด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป test นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ test แล้วนะครับ ก็ เดินหน้าถอยหลังเข้าเกียร์ไปได้ปกตินะครับ นิ่ม ไม่มีสั่นไม่มีอะไรนะครับ นิ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่กันชนนะครับ นี่ครับ มันมี ยางที่อุดจากด้านล่างนะครับ ของสายเกียร์อยู่นี่ครับ สายเกียร์ที่ขึ้นมานะครับ ต้องอุดตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นขี้ฝุ่นโคลนมันก็กระเด็นนะครับ หลังจากนั้น test นะครับ นี่ครับ เรามีนักซิ่งมา test ให้นะครับ ขับเพลินมากนะครับ จะดึงอย่างเดียวเลยฮะ เหยียบดึงดึงดึงอย่างเดียวเลยครับผม บอกว่าขับมันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมโปรเจกต์นี้นะครับผม กลับบ้านได้ครับผม ขอบคุณครับ